สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโอ๊ตมาหาเก็บผักสโหนนะครับเนาะ มาครับไปเก็บนำบ่าวโอ๊ตครับไปเฮ็ดกับข้าวกันครับ มา นี่ครับดอกสโหน ฮอดหมองแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวโอ๊ตเก็บกันเด้อครับเด้อ พี่น้องดอกสโหนนี่เฮ็ดหยังกินแน่เนาะแต่บ่าวโอ๊ตทอดใส่ไข่เนาะครับเนาะกับเอาไปลวกกินกับอ่าพวกป่นพวก น้ำพริกเนาะครับเนาะ บ่าวโอ๊ตไปเก็บกันครับ พี่น้องบอกเมนูมาหน่อยครับว่า พี่น้องเฮ็ดหยังกินแน่ครับ ครับ ดอกงามๆพี่น้อง ยังไปเตะดอกอีกทีนึงนะครับเนาะ ตะกี้บ่าวโอ๊ตก็กินบ่เป็นนะครับพอมาอยู่กรุงเทพหรือว่ามาอยู่อยุธยานี่เนาะบ่าวโอ๊ตก็รู้สึกว่ากินเป็นเนาะครับเนาะ เขาเจ้าพากันกินหลากหลายนะครับเนาะ บ่าวโอ๊ตก็บ่เคยกินบัดพอมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจังใดจึงกินเป็นนะครับเนาะ นะครับมาเด็ดซอยบ่าวโอ๊ตครับ เอาไปทอดใส่ไข่ เอาไปลวก กินกับน้ำพริกนะครับเนาะ พี่น้องเฮ็ดหยังกินแน่เนาะเมนูครับบ่าวโอ๊ตสิทอดไข่ใหญ่กับเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะครับเนาะเฮ็ดได้กินกับแจ่วนะครับเนาะ แซ่บคือกันเด้อครับโดนๆได้กิน ตะกี้บ่าวโอ๊ตมาเก็บยอดเนาะครับวันนี้รอบนี้บ่าวโอ๊ตมาเก็บดอกเนาะครับเนาะ มาเด้อครับเด้อ มาแซ่บนำบ่าวโอ๊ตเด้อครับเด้อ โอ้ลมก็แห้งๆพี่น้องลมแห้ง ครับมา ดอกงามๆครับพี่น้อง บอกมาครับว่าผู้ใดเฮ็ดแนวกินแนวใดแน่บ่าวโอ๊ตสิได้เฮ็ดถูกครับ บ่าวโอ๊ตสิได้เฮ็ดตามครับพี่น้องบ่าวโอ๊ตเฮ็ดเป็นสองอย่างคือลวกกินกับน้ำพริก แล้วก็ทอดใส่ไข่เนาะครับเนาะ ดอกสโหนนี่ครับ เอาครับมาเรื่อยๆลมแห้งเลยครับมื้อนี้ลมแห้งเสียงอาจสิดังแน่จักหน่อยเด้อครับเด้อเสียงลม หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง ไปล่ะทางพุ่นนี่ครับ เอาพอกินพอนะครับเอาไปล้างกินน้ำมันดอกพี่น้อง ดอกงามๆครับ สวยๆงามๆเราเด็ดเลยครับ
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกไงนี่ครับทางใน ครับ ครับดอกหนึ่ง ผู้ใดเฮ็ดหยังกินกินแน่ครับบอกบ่าวโอ๊ตได้เด้อครับเด้อผู้ใดเฮ็ดได้กินหยังกินแน่ครับดอกสโนนี่ครับเฮ็ดเฮ็ดอ่ากับข้าวเฮ็ดแนวใดแน่ครับเนาะ บ่าวโอ๊ตก็บ่ค่อยถนัดปานใดครับ เคยทอดใส่ไข่กับเฮ็ดกินกับน้ำพริกเนาะครับเนาะ ผู้ใดมีเมนูหยังอ่าแนะนำบ่าวโอ๊ตได้เด้อครับเด้อ ดอกนี้ บ่าวโอ๊ตบ่ไปหลายเด้อครับเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเอาให้พื้นกินน้ำเห็นเห็นหลายคนมาเด็ดอยู่ครับ คนแถวนี้เขาเจ้าก็กินกันอยู่ นะครับขยับมา ต้นเดียวกับพ่อละมั้งบ่าวโอ๊ตว่า ครับ ดอกงามๆพี่น้อง หากินหาอยากคือเก่าครับพี่น้องหาอยู่หากินครับพี่น้อง ว่ามันเป็นคนป่าหรอว่าอดก็ได้ หาใส่ปลาหาใส่เบ็ดหาใส่กบเนาะครับพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง มันครับพี่น้อง สำนีก็ได้เด้อเด้ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ สำนีก็ได้เด้อเด้นี่ เอาอีกจังน้อยเนาะแม่นปะ
เอาอีก
จังน้อยครับ
ไปลวกมันก็ยุบลง
อืม จงมาถาพื้นนะมั้งครับพี่น้อง
อุ้ยหลายค่ะกูเป็นปลาเลยเรื่องเต็มเลยค่ะทางคุณ
ทางพุ่นบักหลายน้อยบ่อดมันอยู่ไกลบ่อดบ่ไปดอกบ่อดท่านี้ล่ะ
เออ เออเอาเลาะๆเฮานี่แหละ
เอา ไม่ได้ซอยบ่อดเด้อครับเด้อ ดอกสโนนี่ขึ้นแกบเกือบทุกหม่องนะครับพี่น้อง บ่ว่าอยู่ไส ถ้าอยู่น้ำริมคลองนี่หลายคักพี่น้อง หลายคักขนาดครับ อันนี้ยอดมันเริ่มเริ่มจะแก่แล้วเด้อครับมันมัน ดอกมันเริ่มจะ อ่า เนี่ยฮะมันเริ่มดอกบานแล้วครับ เห็นไหมครับพี่น้อง
ไหน
เริ่มดอกบานละ แต่ก็แซ่บเพื่อเก่าแล้วครับ เก็บเรื่อยๆครับ ผู้ใดเฮ็ดเมนูอีหยังแน่แนะนำมาไว้เด้อครับเฮ็ดแบบใดมันแซ่บนะครับเนาะเมนูหยังมันแซ่บนะครับเนาะ แนะนำเข้ามาครับ บ่าวโอ๊ตสิลองเฮ็ดกินเบิ่ง โอ้มื้อนี้บ่มีฝนเด้อพี่น้อง บ่มีฝนบ่าวโอ๊ตเลยได้ออกมาทงได้สบายเลย เราออกมาพงหน้าสบายเลยบ่มีฝนแต่บัดฮ้อนเด้อครับพี่น้อง โอ้ต้นพุ่นคืองามแท้ไปเบิ่งต้นพุ่นจักหน่อยนะ มาครับมาเดี๋ยวน้ำบ่าวโอ๊ตครับต้นนั้นก็งามเด้เนาะเอาต้นนี้กันต้นนี้กันต้นนี้กันเนาะ
ไหน โอ้โห เหลืองเต็มเลยพี่น้อง
อ่าพี่น้องเอามาเลย มาเก็บมาเก็บใส่บาโอ๊ตได้ครับเด้อ แซ่บแล้วครับบัดนี้
บ่าวโอ๊ต
ฮะ
ย้อนสอน
ย้อนแสงสิ
<laughs> ย้อนสอน
นี่ครับ เออ อีตาเบนมันอยู่ทางพุ่นนะครับเนาะย้อนแสงพี่น้องอาจจะไม่เห็นปานใดครับ
อ่า อ่า
ทางนี้อาจจะชัดจังน้อยครับพี่น้อง
โอ้โห
เมื่อก่อนบาโอ๊ตเอาหยอดนี่สินะครับเนาะไปลวก แต่บัดนี้บาโอ๊ตมาเอาหยอดแล้วครับมาเอาดอกแล้วครับ เริ่มแก่แล้วครับเริ่มนี่ฮะจับนิดนึงก็ร่วงนะครับพี่น้อง จับนิดเดียวก็ร่วง
ตรงนี้มันอยู่ไกลค่ะเจ้ามาบ่ค่อยฮอด
พระเจ้ามาบ่ฮอด เด็ดยิงเด็ดยิงปงครับพี่น้อง
เอ้ย
ครับ
ดอกเหลืองงามคักเนาะ
ครับงามครับ ที่แรกบ่าวโอ๊ตคิดว่ากินบ่ได้เนาะ ผู้เขาเจ้าว่าทำไมกินไม่ได้พะนะว่า
อืม
คนแถวภาคกลางเขาเจ้ากินกัน ว่าเบาหรือว่า เห็นยังกินเนาะครับ มาทอดไข่เจียวไข่เจียวแล้วพะนะ ไข่เจียวทำใส่ไข่เจียวแล้วก็ลวกกินกับน้ำพริกว่าพี่น้อง บ่าวโอ๊ตมาลองกินเออมันก็เข้าท่าเด้อครับมันก็แซ่บอยู่เด้อ อ่าบัดนี้ก็เลยมาเก็บ เสือเพชรทอดใส่ไข่เนาะครับแล้วก็ไปลวกกินกับป่นกับน้ำพริกเนาะครับเนาะ บัดนี้แซ่บคือเก่าแล้วครับถ้าเฮ็ดคนที่แซ่บเนาะ อยากให้พี่น้องมากินฝีมือบ่าวโอ๊ตเด้บัดนี้ นี่นะครับบ่าวโอ๊ตก็วันหยุดวันหยังก็อยู่ไฮ่อยู่นาครับ เห็นไหมครับดอกงามๆพี่น้อง
อืม
เอาเอากิ่งนี้อีกกับพ่อเนาะนี่นะเดี๋ยว
เขาเจ้าสิบ่อยากได้นำบ่
ใส่
อืม
อืมบ่เป็นหยัง อืมเอาทำนี่ละ
ป๊าดกิ่งนั้นคืองามแท้
กิ่งนี้ครับพี่น้อง
มาเบิ่งแหน่ เอ้ยสวยเนาะ
สวยสวยสวย ดอกสโนไปทอดใส่ไข่บ่ต้องใส่หลายเด้อครับเด้อ ทอดใส่พอกินพองามนี่แหละครับ งานนี้พ่อเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง อันนี้จงไปถามพระเจ้ากินน้ำแน่อย่าไปเมื่อหลายเพิ่นเพิ่นว่า จงถามผู้เขาเจ้ามาเก็บที่หลังนะครับเนาะ เราต้องแบ่งปันเนาะครับพี่น้อง เก็บออกไปหลายๆก็กินลงมาที่เก่าพี่น้อง เอาครับ เอา พอไป โอเคครับ
ไปเบิ่งเด้อล่ะใส่ถุงมันกันน่ะ
ครับ เดี๋ยวหลายเลยแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวหลายแล้วครับ
อืมโอเคสมดาไปทอดใส่ไข่มื้อแลง
โอเคถอดใส่ไข่นะครับเนาะ โอเคบ่าวโอ๊ตมีอะไรกินแล้วครับ อ่ะ
กับข้าวแลงนี้
แต่กับข้าวแลงแล้วครับผมเดี๋ยวไปทอดใส่ไข่หรือว่าไปลวกกินกับน้ำจิ้มลวกกินกับป่นนะครับเนาะ อ่ะครับ บ่าวโอ๊ตต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับเด้อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ